เรื่องอุกกัณฐิตภิกษุ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้กระสันจะสึกรูปใดรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สุทุตถสังเป็นต้น ดังได้สดับมา เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี บุตรเศรษฐีผู้หนึ่งเข้าไปหาพระเถระผู้เป็นกุลุปกะของตนเรียนว่า ท่านผู้เจริญ กระผมใคร่จะพ้นจากความทุกข์ ขอท่านโปรดบอกอุบายสำหรับพ้นจากทุกข์แก่กระผมสักอย่างหนึ่งเถิด พระเถระกล่าวว่า ดีละผู้มีอายุ ถ้าเธอใคร่จะพ้นจากทุกข์ไซ เธอจงถวายสลากภัต ถวายปักขิกภัต ถวายวัสสาวาสิกภัต ถวายปัจจัยทั้งหลายมีจีวรเป็นต้น แบ่งทรัพย์สมบัติของตนให้เป็นสามส่วน ประกอบการงานด้วยทรัพย์ส่วนหนึ่ง เลี้ยงบุตรและภริยาด้วยทรัพย์ส่วนหนึ่ง ถวายทรัพย์ส่วนหนึ่งไว้ในพระพุทธศาสนา เขารับว่าดีละขอรับ แล้วทำกิจทุกอย่างตามลำดับแห่งกิจที่พระเถระบอกแล้ว จากนั้นเรียนถามพระเถระอีกว่า กระผมจะทำบุญอย่างอะไรอย่างอื่นได้อีก ที่ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เล่าขอรับ พระเถระตอบว่าผู้มีอายุ เธอจงรับไตรสรณคมและศีลห้า เขารับไตรสรณคมและศีลห้า แล้วจึงเรียนถามบุพกรรมที่ยิ่งขึ้นไปกว่านั้น พระเถระก็แนะว่าถ้ากระนั้นเธอจงรักษาศีล10เขากล่าวว่าดีละขอรับ แล้วก็รับศีล10เพราะเหตุที่เขาทำบุญกรรมอย่างนั้นโดยลำดับ เขาจึงมีนามว่าอนุปุพพเศรษฐีบุตร เขาเรียนถามอีกว่าบุญอันกระผมพึงทำแม้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกหรือขอรับ เมื่อพระเถระกล่าวว่าถ้ากระนั้นเธอจงบวชเถิด จึงออกบวช ภิกษุผู้ทรงพระอภิธรรมรูปหนึ่งได้เป็นอาจารย์ของเธอ ภิกษุผู้ทรงพระวินัยรูปหนึ่ง เป็นอุปัชฌาย์ ในเวลาที่ภิกษุนั้นได้อุปสมบทแล้วมาสู่สำนักของอาจารย์ อาจารย์กล่าวปัญหาในอภิธรรมว่าชื่อว่าในพระพุทธศาสนาภิกษุทำกิจนี้จึงควร ทำกิจนี้ไม่ควรเป็นต้น ฝ่ายพระอุปัชฌาย์ก็กล่าวปัญหาในพระวินัยในเวลาที่ภิกษุนั้นมาสู่สำนักของตนว่าชื่อว่า ในพระพุทธศาสนา ภิกษุทำสิ่งนี้จึงควรทำสิ่งนี้จึงไม่ควรสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรเป็นต้น ท่านคิดว่าโอ้กรรมนี้หนักหนอเราใคร่จะพ้นทุกข์จึงบวช แต่ในพระพุทธศาสนานี้สถานที่เป็นที่เหยียดออกซึ่งมือของเราย่อมไม่มี เราดำรงอยู่ในเรือนเป็นฆราวาสก็อาจจะพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะได้เราควรเป็นคฤหัสถ์ดีกว่า ตั้งแต่นั้นท่านกระสันจะสึก หมดยินดีในพรหมจรรย์ ไม่ทำการสาธยายในอาการ32ไม่เรียนอุเทศ มีตัวซูบซีดผอมมีตัวสะพรั่งไปด้วยแถวแห่งเอ็น ถูกความเกลียดค้านครอบงำเกลื่อนกลนแล้ว ลำดับนั้นพวกภิกษุหนุ่มและสามเณรน้อย ถามท่านว่าผู้มีอายุทำไมท่านจึงยืนแฉะอยู่ในที่ยืนแล้ว นั่งแฉะในที่นั่ง ถูกโรคผอมเหลืองครอบงำผอมซูบซีดมีตัวสะพรั่งด้วยเอ็นถูกความเกลียดค้านครอบงำเกลื่อนกลแล้ว ท่านทำกรรมอะไรเล่า ภิกษุนั้นตอบผู้มีอายุกระผมอยากจะสึก ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยถามว่าเพราะเหตุไร จึงตอบว่า เขาบอกภิกษุบอกพฤติการนั้นแล้วภิกษุหนุ่มและสามเณรน้อยเหล่านั้นบอกแก่พระอาจารย์และอุปัชฌาย์ของท่าน พระอาจารย์และอุปัชฌาย์ได้พาท่านไปยังสำนักของพระศาสดา พระศาสดาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอมากันทำไม อาจารย์และอุปัชฌาย์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุรูปนี้ กระสันอยากจะสึกออกจากศาสนาของพระองค์พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่า เป็นอย่างนั้นหรือภิกษุ ภิกษุผู้กสันกราบทูลว่าอย่างนั้นพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสถามว่าเพราะเหตุไร ภิกษุนั้นจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะข้าพระองค์ใคร่จะพ้นจากความทุกข์จึงได้บวช แต่พระอาจารย์และอุปัชฌาย์นั้นได้กล่าวอภิธรรมกถา และวินัยกถา ข้าพระองค์นั้นได้ทำความตกลงใจว่าในพระพุทธศาสนานี้ สถานที่เป็นที่เหยียดออกซึ่งมือไม่มีเลย เราเป็นคฤหัสถ์ก็อาจจะพ้นทุกข์ได้ เราจะเป็นคฤหัสถ์ดังนี้พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าภิกษุ ถ้าเธอจักสามารถรักษาได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้น กิจคือการรักษาสิ่งทั้งหลายที่เหลือย่อมไม่มี ภิกษุทูลถามว่าอะไรพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่า เธอจะอาจรักษาเฉพาะจิตของเธอได้หรือไม่ ภิกษุกราบทูลว่าได้พระเจ้าข้า พระศาสดาประทานโอวาทนี้ว่าถ้ากระนั้นเธอจงรักษาเฉพาะจิตของตนไว้ เธออาจพ้นจากทุกข์ได้ดังนี้แล้ว จึงตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตที่เห็นได้แสนยากละเอียดยิ่งนัก มักตกไปตามอารมณ์ที่ใคร่ เพราะว่าจิตที่คุ้มครองดีแล้ว เป็นเหตุนำสุขมาให้